พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูร กิตติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระราชโอรสเพียงพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชสมภพ ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เมื่อครั้งพระชนมายุหนึ่งพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ ทรงเริ่มรับการศึกษาระดับอนุบาลที่โรงเรียนจิตรลดา แล้วจึงพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อในระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนคิงมีด แคว้นซัสเซ็กซ์ และศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนมิลฟิลด์ แคว้นซอมเมอร์เซต สหราชอาณาจักร หลังจากนั้นทรงเข้ารับการศึกษาระดับเตรียมทหารที่โรงเรียนคิง นครซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย ทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาอักษรศาสตร์ ด้านการทหาร จากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ ประเทศออสเตรเลีย หลังทรงสำเร็จการศึกษาได้เสด็จนิวัตประเทศไทย และทรงรับราชการทหาร ทรงศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกรุ่นที่ สี่สิบหก และทรงเข้าศึกษาในสาขาวิชานิติศาสตร์รุ่นที่สอง มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ทรงรับขึ้นทรงราชย์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบหกนาที พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสตอบรับการขึ้นทรงราชย์ความว่าตามที่ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติปฏิบัติหน้าที่ประธานรัฐสภาได้กล่าวในนามของปวงชนชาวไทยเชิญข้าพเจ้าขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ ถ้าเป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและเป็นไปตามบทบัญญัติของกฎมนเทียรบาลว่าด้วยการสืบสันตติวงศ์กับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนั้นข้าพเจ้าขอตอบรับเพื่อสนองพระราชปณิธานและเพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวไทยทั้งปวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ พระบรมมหาราชวังเขตพระนคร กรุงเทพมหานคร และมีปฐมบรมราชโองการความว่าเราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระราชกรณียกิจ ด้านการบิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินที่หนึ่ง เครื่องบินโบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ด สี่ร้อย ในเที่ยวบินสายใยรักแห่งครอบครัว ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย และจัดหาอุปกรณ์ด้านการแพทย์สำหรับโรงพยาบาลในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เที่ยวบินที่ ที จี แปดแปดเจ็ดศูนย์ กรุงเทพมหานครถึงจังหวัดเชียงใหม่ และเที่ยวบิน ที จี แปดแปดเจ็ดหนึ่ง จังหวัดเชียงใหม่ถึงกรุงเทพมหานคร ด้านการศึกษา พระองค์พระราชทานพระราชานุญาตให้ใช้อาคารของกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เป็นที่ตั้งโรงเรียนอนุบาลทหารมหาดเล็กราชวัลลภโดยในระยะแรกได้จัดการเรียนการสอนเฉพาะชั้นอนุบาล ต่อมาโรงเรียนได้ย้ายไปที่จังหวัดนนทบุรีและได้รับพระราชทานชื่อใหม่ว่าโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ นอกจากนี้ยังพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สมทบเป็นค่าก่อสร้างโรงเรียนมัธยมศึกษาที่ตั้งอยู่ในชนบทห่างไกลกระทรวงศึกษาธิการน้อมเกล้าถวายโรงเรียนในระดับมัธยมศึกษาจำนวน สิบห้า โรงเรียน เป็นโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ โครงการจิตอาสา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ร่วมกันจัดโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงประกอบราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน โดยมีหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ เป็นผู้กำกับดูแลการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชน และให้จัดตั้งศูนย์อำนวยการใหญ่โครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ มีหน้าที่ควบคุม อำนวยการ และประสานการปฏิบัติเพื่อให้การจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเป็นไปอย่างต่อเนื่องถูกต้องตามพระราโชบายและสมพระเกียรติ